สวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกับสังวาลงานปั้นคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาส้ม มาขอตัวเด็ดนำพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่เพิ่นฝันดีเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีอยู่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะครับ มื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาส้ม อ่าเอาขอตัวเด็ดนำพ่อใหญ่เนาะบัดเทียเพิ่น ได้ตัวเด็ดตัวใดก็จังมาลุ้นนำกันเนาะครับมื้อนี้คือว่าถามแล้วว่าเพิ่นฝันอยู่ว่าซั่นแต่ว่าถ้า ก็บ่ได้สอหลายเนาะจักเพิ่นฝันได้ตัวใดจังไปฟังนำกันเนาะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อใหญ่ครับ <laughs> ฝันว่าจังไดเนาะครับเมื่อคืนนี่
เออมื้อ
บอกลูกบอกหลานแหน่เพื่อเป็นแนวทางให้เขาเจ้า ท่านผู้ชม
มื้อคืนนี่ ฝันว่าเขาเกี่ยวไม้สองดวง
โอ้
กำติดกันมาข้างเดียวสองดวง
ครับ บอกดังเลยพ่อใหญ่
ก็คาดว่าสิเป็นคันมันเลขคันมันตีก็สิว่าเก้าห้าเก้า
โอ้ฝัน ผมก็ได้หาเก้าเด้
อืม
งวดนี้ได้หาเก้าพอดีเข้ากันได้หาเก้าพอดีก็พ่อใหญ่เอา
เก้าห้าเก้านั่นละ
ครับครับได้ได้
อืมบ่ได้นั่นดอก
เพราะว่าได้หาเก้าคือกันอยู่แต่ว่าพอดีพ่อใหญ่ว่าหาเก้าผมมัก จูบเจ้าเจ้าเลยเพราะว่าฝันเข้ากันเนาะ ผมว่าติลงหาเก้าอยู่
เกี่ยวสองดวงกับปีนไปทางเดียวกัน
อืม
ก็ถือว่าเอ้าเกี่ยวเจ้าพะซั่น
ครับ
ก็เลยว่ามือก็เลยตีว่าหา
ครับ
เกี่ยวสองดวงเลยว่าเป็นเก้า
ตีเป็นเก้าวะติ
อืมเก้าห้าเก้า
โอ้ ได้การได้การครับเข้ากันนะครับเด้อเลขงวดนี้ก็พ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่ทองอยู่วัดป่าด่านเมฆเพิ่นเป็น ทายกเพิ่นลงมาวัดซุมื้อซุมื้อเนาะครับคันขาดเพิ่นก็บ่ได้เป็นวันศีลวันพระคันขาดพ่อใหญ่ก็บ่ได้เนาะพ่อใหญ่เป็นผู้พานำพาเว้าพาว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะ คือมื้อนี้เพิ่นก็ฝันดีซั่น พอดีแอดก็ได้ตัวเดียวกันครับพ่อใหญ่พอดีพอดีลงโต เป๊ะๆนำกันเลยเก้าห้าห้าเก้าคือกันเนาะงวดนี้ว่าติ
เก้าห้าเก้า
ลุ้นหนักๆอยู่ครับงวดนี้ท่านผู้ชมได้ยินก็มาลุ้นนำกันเด้อครับเด้องวดนี้เด้อ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันที่สามสิบธันวานี่ละ ส่งท้ายปีเก่าเนาะ
ขันหมานเลยมาปั้นพญานาคสันนำกัน
พ่อใหญ่ว่า ขันหมานแล้วก็มาซอยสร้างซอยพัฒนาซอยบูรณะซอยกันเนาะปั้นพญานาคว่าซั่นช่วงนี้แอดกำลัง ขึ้นโค้งพญานาคอยู่เนาะขึ้นโค้งพญานาครอบปู รอบปูทั้งสองตน สองด้านสองข้างคู่นึงนั่นละ
ยังตัวหนึ่งถ้ามีผู้จอง
พ่อใหญ่ว่ายังตัวหนึ่งว่าซั่นยังท่านมีผู้จองอยู่เนาะ ทั้งสีทั้งคาเหล็กคาสร้างนั่นละแต่ก็ เฮ็ดเป็นฐานไว้รับรองไว้บัดเทียมีผู้ใจเสียท่าอยากมาทำบุญร่วมบุญน้ำเพิ่นก็จังมาจองนะ ทำบุญร่วมเพิ่นเด้อครับเด้อปีใหม่ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านมาคงที่มีโชคมีลาภนำกันทุกทุกคนเนาะ ต้อนรับปี ใหม่ตัวส่งท้ายปีเก่า คืองวดนี้นะครับเด้ออย่าลืมเด้อครับเก้าห้าห้าเก้าพ่อใหญ่ก็ว่าคือกันเนาะห้าเก้าเก้าห้า
ว่าซั่นล่ะคาดว่ามันสิแม่นบ่แม่นกะ
วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ แม่นบ่แม่นก็วิจารณญาณในการรับชม
แม่นบ่แม่นก็เรียกของมันเพราะว่าเฮาก็จับโตบ่ได้
ครับ ครับ
อืมเฮาบ่เป็นผู้ออก
ความฝันก็คือความฝันเนาะครับเนาะ
อืมความฝันความฝันฝันว่าจั่งซั้น
อ่า กันว่าถือก็ยังว่าถือแต่ก็ห่างมารุ่นน้ำกันลองๆเบิ่งเนาะมารุ่นน้ำกันลองเบิ่ง บัดเทียมันเข้าอีหลีก็ได้มาทำบุญร่วมกันเนาะมาทำบุญน้ำเพิ่นอยู่ทั้งนี้ละ
นี่แล้วมันเข้างวดที่สามแล้วนี่
ครับโอ้ งวดที่สามเมื่อนั้น ยายป่าหางวดเพิ่นก็เสียดายอยู่ โอ้ยพ่อใหญ่เพิ่นกับแม่ใหญ่เพิ่นก็เว้าได้การอยู่ซั่นถือกถือกอยู่ว่าซั่น เพิ่นเว้าไปถามเพิ่นอีกเด้อหารุ่นว่าซั่นแต่แอดมามาก็บ่ถามแล้วบ่ได้บ่ฝันจักเที่ย ก็ห่วงก็สิมาฝันส่งท้ายปีเก่านี่ล่ะครับ จังได๋มาถามพ่อใหญ่เนาะพอดีพ่อใหญ่ก็ว่าฝันพอดี
อืมมื้อที่ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
สุ อืมสุเที่ยก็บ่ฝันถามซุมื้อซุมื้ออยากลงคลิปพ่อใหญ่ อยากให้พ่อใหญ่มาเป็นพระเอก <laughs> อยากให้พ่อใหญ่มาเป็นพระเอก ว่าที่ลงบ่ได้ก็ถามอยู่บ่ได้บ่เห็น
แล้วแล้ว เอิ้นแล้ว
ครับเพิ่นเอิ้นไปกินข้าวเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ติไปกินข้าว ครับทาง อาจารย์ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สันแล้วแล้วเนาะ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สันแล้วช่วงนี้ก็ แอดก็กำลังมัดโค้ง มัดโค้งพญานาคเนาะครับเนาะปู่ศรีสุโธ มัดโค้งอยู่แต่พ่อใหญ่ก็มาเล่นน้ำก็เลยถามตัวเด็ดน้ำพ่อใหญ่เนาะ เพิ่นก็ว่าได้ตัวเด็ดแล้วผมก็ฝันนี่ละว่าซั่น แต่ก่อนเพิ่นก็บ่ฝัน นี่ครับหัวพญานาคครับ หัวพญานาคเนาะ ข้อด้านข้อลงมานี่ก็เป็นโต พ่นน้ำก็ได้ครับพ่นน้ำก็ได้พญานาค ใส่สายยางไว้แล้วพ่นน้ำก็ได้ ครับ ท่านผู้ชมถ้าหากอยากมาร่วมบุญน้ำเพิ่นก็เชิญนะครับเด้อวัดป่าด่านเม็ก ครับด้านนี้ก็มีแล้ว เจ้าภาพด้านนี้เนาะแต่ด้านที่สองยังท่านมีเจ้าภาพมาจองอยู่แต่แอดก็เฮ็ดเป็นฐานโครงสร้างไว้ก่อน เฮ็ดเป็นฐานโครงสร้างไว้ก่อนเพื่อ ที่มีญาติธรรมอยากมาร่วมบุญทำบุญอยากมาซอยสร้างน้ำเนาะ เทียอยากมาซอยสร้างน้ำกันก็ เชิญนะครับเด้อนี่ด้านที่สองยังท่านได้ ยังท่านได้ขึ้นโค้งนะครับเนาะ ยังท่านขึ้นโค้งยังท่านมีผู้จองถ้าหากอยากทำบุญน้ำกันก็มาเด้อครับเด้อ มาร่วมบุญน้ำเพิ่น ครับ ญาติธรรมเพิ่นก็มาซุ่มคุณหมอเพิ่นก็มาแต่ทางคำม่วงเนาะครับเนาะ เมื่อนี้มาขอโศกขอไส้มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็เพิ่นก็มาแต่ไกลอยู่ซุ่ม ทีมงานคุณหมอเพิ่นเนาะ ทีมงานคุณหมอเพิ่น เพราะว่า เมื่อนี้มากหน้าหลายตาเนาะครับ ช่วงตอนเที่ยงเที่ยงตอนสี่ห้าโมงก็ตีมีไทยสามหมอขึ้นมาครับแม่ค้าเนาะ ส่วนแม่ค้าญาติธรรมเพิ่นสายบุญเพิ่น ก็ตีขึ้นมาอีก เพราะว่าช่วงเช้านี่เพิ่นก็ค้าขายของเนาะส่วนแม่ค้าแม่ขายเนาะ ช่วงนี้เพิ่นก็ขายของอยู่แต่ ก็ช่วง ที่ขึ้นมาเพ่นเพิ่นว่าขึ้นมาเพ่นเนาะมาตอน ช่วงท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่ ช่วงนี้ก็ ที่ได้ ช่วงนี้ยังตอนเช้าอยู่นะครับเนาะ ครับช่วงนี้ก็เขามากินข้าวในศาลาเนาะครับเนาะ ช่วงนี้เขามากินข้าวในศาลา ครับมากหน้าหลายตาครับเนาะมื้อนี้ มีทีมงานคุณหมอเพิ่นก็มาแตะคำม่วงเนาะครับ เพิ่นก็มาทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นำกันมื้อนี้ก็ มาสังสรรค์เนาะครับเนาะ สังสรรค์นำกัน นี่ครับทีมงานคุณหมอเพิ่นเนาะ เพิ่นมาแต่คำม่วง ครับกินข้าวนำกันครับ ครับ ครับนี่คือศาลา การประเรียนของครูบาอาจารย์อยู่วัดป่าด่านเม็กเนาะครับเนาะ วัดป่าด่านเม็ก ครับ นี่นกยูงเนาะครับเนาะส้มนกยูงนำกัน เดี๋ยวแอดติพาไปส้มปูใหญ่อีกเทื่อสองเนาะครับ ไปส้มปูใหญ่นำกันครับ ครับมาส้มด่าน ปูอีกรอบสองเนาะครับเนาะ คือสถานที่ ปูองค์ใหญ่นี่ก็คือ ทาสีเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ทั้งสามองค์เนาะทาสีแท่นดอกบัวก็ เรียบร้อยเนาะครับเนาะ ญาติธรรมที่เขาเจ้ามาส่งเอ่อมาซอย ทาสีทาหยังเนาะครับที่เขาเจ้ามีปัจจุจัดจุปัจจัยมาซอยมา สร้างมาทาสีก็คือเสร็จสิ้นไปเนาะครับพระ แต่ เหลือแต่พญานาคเนาะครับต่อขั้นตอนต่อไปเนาะเหลือแต่พญานาค พญานาคนี่ก็ติขึ้นอีกสองตน ตนนี้ก็มีแล้วครับเจ้าภาพครับ เจ้าภาพแต่ตนที่สองเนาะ คือตนที่สองกับท่านนี่ท่านนี่มีผู้มาจองเนาะแต่ก็เฮ็ดเป็นคานไว้ซื่อ เฮ็ดเป็นคานอันนี้ครับก็คือ เป็นตะข่ายเป็นโครงเหล็กเนาะครับเนาะ อาจารย์ว่าถ้าเป็นโครงเหล็กซื่อก็เป็นพญานาคแล้วท่าน ท่านผู้ชมผู้ใดสนใจอยากมาเป็นเจ้าภาพร่วมร่วมแล้วก็ เชิญนะครับเด้อ ตนที่สองเนาะ ตนที่สอง อันนี้ก็เป็นสายยางเนาะครับเป็นสายยาง สายยางต่อน้ำครับสายยางต่อน้ำก็คือที่พ่นน้ำได้เนาะแต่ละตัวเนาะ แต่ละต้นนี่ก็ที่พ่นน้ำได้อยู่ประมาณหกเมตร เจ็ดเมตรความไกลเนาะ น้ำแห้งก็ไปไกลเนาะ ครับพญานาคพ่นน้ำได้ครับที่เลื่อยข้านไปตามที่บ่ดุงคือตามเคยเห็นเนาะครับที่บ่ดุง แต่นี่ก็เรื่อยๆข้านไปซิกแซกซิกแซกไปตามข้านเนาะครับ เฮ็ด คล้ายๆคือเพิ่นเลื่อยตามถนนหนทางเนาะครับเนาะ เป็นดุงๆออกจากด้านข้างเป็นดุงๆเนาะคล้ายๆเพิ่นเพิ่นเลื่อยไปเรื่อยเนาะครับเนาะ คือเพิ่นเลื่อยไปปัจจัยก็ มาเรื่อยๆเพิ่นว่า ญาติธรรมก็ค่อยๆมาเรื่อยๆคล้ายๆคือจังพญานาคเพิ่นเลื่อยเนาะ ก็เลยได้เฮ็ดทรงเลื่อยเลื่อยคานเพิ่นว่าเรื่อยเรื่อยไปเรื่อย เฮ็ดไปเรื่อยเพิ่นว่า ครับ บ่เคยบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยครับเฮาก็มีครั้งแรกเนาะครับเฮ็ดเรื่อยเรื่อยคานไปเพิ่นว่าการเลื่อยเนี่ยก็คือเพิ่นว่าเฮ็ดไปเรื่อยเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยทำไปเรื่อย ญาติธรรมก็มาเรื่อยๆเนาะเพิ่นว่า ครับส่วนมากก็เคยเฮ็ดแต่ดุ้งเนาะตัวเพิ่นดุ้งตามคาน แต่มีคู่นี่ล่ะเฮ็ดเฮ็ดเรื่อยเรื่อยเพิ่นว่าเฮ็ดไปเรื่อย คือพญานาคนี่เพิ่นว่าเนาะ ครับตัวที่สองก็ที่เฮ็ดแบบเดียวกันเนาะครับเนาะ ตัวที่สอง ถ้าหากมีผู้สนใจใจใส่ศรัทธาอยากทำบุญทำ อยากสร้างเฮ็ดร่วมบุญนำเพิ่นก็เชิญเด้อครับเด้อวัดป่าด่านเม็ก วัดป่าด่านเม็กเนาะครับเนาะตัวที่สองก็ที่ขึ้นด้านนี้ครับ เฮ็ดคานไว้ก่อน แต่ถ้าหากพร้อมปัจจัยจตุปัจจัยยามใดก็คงสิได้เฮ็ดได้สร้างเนาะ ถ้าหากมีญาติธรรมมาซอยสร้างมาร่วม ทำบุญนำก็เก็บผู้ละเล็กละน้อย เก็บไปเท่านั้นเท่านี้ก็คงสิพอเนาะ ก็จังสิได้มาเฮ็ดอีกต่อถ้าหาก จตุปัจจัย บ่ทันได้พอก็ แอดก็สิเฮ็ด ตนเดียวไปซะก่อน จังสิลงไปบัดวัดป่านาดูนเนาะครับเนาะ ลงไปแล้วก็สิไปเฮ็ดถ้ำจำลองปั้นพระ ปางเปิดโลก เทวดานางฟ้าเนาะครับเนาะพญานาคคู่หนึ่งอยู่หั่น ถ้าหาก เพิ่นหาจตุปัจจัยพร้อมไว้แล้วไว้ช่วงระยะแอด ปั้นตนแรก ก็ตนที่สองเลยสิได้ขึ้นพร้อมกันไปเลยครับ ขึ้นพร้อมกันแล้วเสร็จแล้วจังลงไปวัดน้อยนาดูนทีเดียวแล้วเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิดนะครับเด้อ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ก็ย่างเข้ามาแล้วก็ขอให้มีแต่ ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพแข็งแรง ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพแข็งแรงพลานามัยแข็งแรง ขอให้ร่ำรวยๆถือเลขถือหวยงวดนี้เนาะวันที่สามสิบธันวาเนาะมาลุ้นนำกัน มาขอโชคขอลาภต้อนรับปีใหม่นำกันเด้อครับเด้อ เพราะว่า เมื่อนี้ก็ญาติธรรมก็มาหลายครับซุมทีมงานคุณหมอทางคำม่วงเนาะเพิ่นก็ขึ้นมาหลายหน้าหลายตาครับเพิ่นมาขอโชคขอลาภเพิ่นก็มา เที่ยวมาอยู่เรื่อยเดือนละสองเที่ยอยู่เพิ่นมาเนาะ เพิ่นก็มาขอโชคขอลาภส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คือกัน แต่ญาติธรรมทางสามหมอเพิ่นก็สิขึ้นมาสุดสอง สอง สถานที่เนาะซุมแม่ค้าแม่ขายเพิ่นว่าก็สิมาร่วมกลุ่มกันอยู่พี่ละ คือแม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็สิมาสองกลุ่ม แต่ก็อยู่ไกลกันอยู่ก็บ่ฮู้จักกันดอกแต่หังนัดหมายมื้อเดียวกันเนาะ ก็สิได้มามื้อเดียวกันนี่ละ ก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดสิมามื้อใดแต่ โทรมาก็ว่าอยากมามื้อนี้ มากับพอดีมาอยากมามามาพร้อมกันพอดีท่วมกันเนาะครับเนาะ สามกลุ่มเพิ่นว่า ที่ได้เปิดขึ้นมามื้อนี้มาขอโศกขอไส้ขอโศกขอลาภ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ครับสุดท้ายนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิดนะครับเด้อ ขอให้ลำลำรวยๆถือเลขถือหวยวันที่สามสิบ สุขีสุขขังสตังเต็มถงเต็มไทยเหลือใส่เหลือสอยวิทหนีวิทสินเนาะครับเนาะ ขออย่าเก็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าไผเด้อครับเด้อสวัสดีครับ